คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่กำลังคิดอยากขายของออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มขายจากที่ไหนดี วันนี้ครูเพ้นจะมาชำแหละแต่ละที่ให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะครูเพ้นออนไลน์ขายปังนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้ว เราจะมาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียของแต่ละที่ของแต่ละแพลตฟอร์ม แบ่งเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ e-commerce platform อย่างเช่น Shopee Lazada เจ ดี Central นะคะ หรือว่าเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอย่างเช่น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ของตัวเอง อันนี้ครูเพ้นจะพูดแนวทาง สาม แนวทางคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะ อันดับแรก e-commerce platform Shopee Lazada อันนี้เป็นที่ที่ขายได้ง่ายมาก แล้วก็เราไม่ต้องโปรโมทเองให้มาก แค่เรามีสินค้ามีข้อความต่างๆ ก็เอาไปลงได้เลย แล้วแพลตฟอร์มต่างๆ ก็จะโปรโมทให้ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาที่เราไม่ต้องทำการตลาดเองมาก เพราะว่าเขาช่วยทำการตลาดอยู่แล้วค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือมีการแข่งขันตัดราคากันสูงมากกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของค่าธรรมเนียม คือค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดโอนเงินของลูกค้านะคะ ทาง Shopee แล้วก็ Lazada เนี่ยจะมีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แต่ว่าถ้าสมมุติคุณเข้าร่วมโปรโมชั่นต่างๆของทาง Shopee อย่างเช่นส่งฟรีเมื่อซื้อครบ ศูนย์ บาท ซื้อครบ เก้าสิบเก้า บาทอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องจ่ายเพิ่มอีก ก็รวมๆแล้วค่าธรรมเนียมก็อาจจะประมาณตกไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ อันนี้เราก็ต้องระวังถ้าเราไม่อยากจ่ายค่าธรรมเนียมเยอะเราก็ต้องไปขอออกจากแคมเปญเรื่อยๆนะคะ บางทีเราจะถูกจับเข้าแคมเปญโดยอัตโนมัติแบบไม่รู้ตัว <laughs> ก็มีค่ะ โอเค ต่อมาอันที่สองเลยนะ โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม อันนี้ครูแนะนำเลยว่าสำหรับคนเริ่มต้นนะ ครูฟันธงเลยว่าต้องเริ่มที่ Facebook ค่ะ เพราะ Facebook เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มีคนใช้เยอะที่สุด มีถึง ห้าสิบ กว่าล้านบัญชี แล้วก็ใช้งานกันวันหนึ่งสามชั่วโมง ซึ่งเยอะกว่าเบอร์สองที่ตามมาแบบมากๆเลยอ่ะ ใครเริ่มต้นก็ควรจะเริ่มที่ Facebook นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขามีการสนับสนุนสำหรับคนขายออนไลน์ สามารถทำให้ยิง ad ได้ง่าย ยิงโฆษณาไปที่กลุ่มลูกค้าที่เป็นฐานลูกค้าของเราที่เราต้องการได้ง่าย อันนี้คือข้อดีของ Facebook นะ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือการยิง ad เนี่ยจะจ่ายค่าโฆษณาค่อนข้างสูงมาก ซึ่งถ้าเป็นสินค้าของคุณเนี่ยเป็นสินค้ากำไรหลักสิบ อันนี้เพนไม่แนะนำเลยค่ะ ให้ยิง ad ผ่าน Facebook หรือทำการตลาดก็ก็ทำได้คือโพสต์โพสต์แต่ไม่ยิง ad เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคู่แข่งของเราที่ต้องการกลุ่มลูกค้าเดียวกับเรา สมมติของเพนขายสินค้าแม่และเด็กเนาะ ถ้าเรากำไรหลักสิบอ่ะเราขายแค่แบบอ่ะขวดหัดดื่มกำไรหลักสิบ กับคู่แข่งมีกลุ่มลูกค้าเดียวกันอาจจะขายคาร์ซีทเด็ก ซึ่งมีกำไรหลักพัน แบบนี้เราไม่สามารถ bid สู้กับคาร์ซีทเด็กได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นของที่กำไรน้อยๆ ไม่ควรจะ bid เพราะว่ามันไม่คุ้มค่ะ ควรจะไปลงที่ e-commerce platform อย่างเช่น Shopee Lazada แบบนี้จะคุ้มกว่านะ ถ้าของกำไรน้อยๆ หลักสิบนะ ตัวเลือกที่ สาม เว็บไซต์ของตัวเองค่ะ อันนี้ก็คือทั้ง สาม แพลตฟอร์มเนี่ยควรจะมีอยู่แล้วถ้าใครขายของออนไลน์เป็นนานๆ มันต้องมีอยู่แล้วทั้ง สาม แพลตฟอร์ม แต่อันนี้พูดถึงคนเริ่มใหม่ก่อนเนาะข้อดีเนี่ยก็คือมันเป็นของเราเองจริงๆ เราไม่มีโอกาสโดนปิดเพจเหมือนกับ Facebook หรือว่าที่อื่นๆ ใช่ไหมมันเป็นเว็บของเราเป็นชื่อของเรา เราจะทำอะไรกับมันก็ได้ คือเราจะเปลี่ยนแปลงเว็บหน้าตาแบบไหนก็ได้ตามใจเราเลย แล้วก็renovate ได้ แล้วก็นอกจากนั้นยังโปรโมทไปตามสื่อแผ่นพับต่างๆ ได้ง่ายอ่ะ อย่างเช่นนามบัตรใบปลิว ถุง กระดาษป้ายหน้าร้าน อะไรทุกอย่างที่เป็นออฟไลน์เราสามารถใส่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม ไปด้วย ซึ่งมันจะดูดีสวยงามมาก ถ้ามีชื่อเว็บของเราแล้วลูกค้าจำได้ ส่วนข้อเสียซึ่งเป็นข้อเสียหนักๆเลยก็คือ มันไม่มีใครเข้ามาในเว็บเราเลยค่ะ ถ้าเราไม่โปรโมท อันเนี้ยมันจะต้องอาศัยแรงโปรโมทอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นดันโฆษณาผ่านช่องทางไหนก็แล้วแต่อาจจะต้องอยิง ad หรือว่า Google Ad หรือว่าใช้ช่องทางออฟไลน์ช่วยแบบนี้คือมันจะต้องโปรโมทอะเหมือนคุณมีเบอร์โทรศัพท์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าคุณเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้มันก็จะไม่มีใครโทรมา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องโปรโมทเว็บไซต์ของคุณเองนะคะ ถ้ามีเว็บไซต์ส่วนตัวเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นแนวทางที่ไม่ค่อยน่าจะเริ่มต้นสักเท่าไหร่สำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะอ่าพอทำไปสักระยะหนึ่งก็มีเว็บไซต์ได้ แต่ว่าไม่ใช่ช่องทางแรกที่เพนแนะนำค่ะสำหรับเรื่องเว็บไซต์ของตัวเองนะ ถ้าคุณเริ่มต้นคุณควรจะไปอยู่บนแพลตฟอร์มของคนอื่นก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มอย่างเช่น Shopee กับ Lazada ก็ลองดูนะคะว่าช่องทางไหนเหมาะกับสินค้าของคุณเหมาะกับจริตของคุณเนาะอ่าวันนี้เพนก็มาให้trick คร่าวๆแบบนี้นะคะอ่าก็ลากันไปก่อนใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามครูไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครูจะมาลงคลิปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย